ขอเชิญ นางสาวจิราพรครับ
ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันจิราพร สินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด เขตห้า พรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ก่อนอื่นค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่ได้แถลงต่อรัฐสภาถึงข้อมูลของความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า RCEP อย่างไรก็ดีค่ะ ดิฉันมีข้อสังเกตบางประการต่อความตกลงฉบับนี้ค่ะ ประเด็นแรกค่ะ ดิฉันมีข้อสังเกตว่า แม้ว่าความตกลง RCEP จะมีการลงนามไปแล้วค่ะ แต่การเจรจาของสมาชิก RCEP ได้ดำเนินการเจรจาที่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วหรือยัง ท่านประธานที่เคารพคะ สิ่งที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้แถลงต่อสภา ระบุว่าหลังจากที่รัฐสภา ให้ความเห็นชอบเรียบร้อยแล้ว หน่วยงานของไทยต้องดำเนินการอะไรบ้าง แต่นั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยต้องดำเนินการภายในประเทศค่ะ แต่หลังจากที่ดิฉันได้ไปสืบค้นข้อมูลนะคะ จาก สำนักงานเลขาธิการอาเซียน พบว่าสมาชิก RCEP ยังมีบางประเด็นที่เจรจากันยังไม่แล้วเสร็จค่ะ นั่นก็คือเรื่องการออกหนังสือพิธีการศุลกากร และการปรับเปลี่ยนตามพิกัดศุลกากรให้ทันสมัยทุก ห้า ปี ซึ่งทั้งสองประเด็นนี้ค่ะอยู่ภายใต้บทว่าด้วยถิ่นกำเนิดสินค้าหรือ อาร์ โอ โอ ซึ่งกำลังจะมีการประชุมกันในวันที่ หนึ่งถึงสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คาดว่า ในเรื่องสองเรื่องนี้ค่ะกว่าจะเจรจากันแล้วเสร็จก็คงเป็นช่วงปลายปีนี้ตามสมมติฐานที่ว่าความตกลง RCEP จะมีผลใช้บังคับ ในราวต้นปีหน้า ดังนั้นค่ะแม้ว่าไทยจะเร่งรีบให้สัตยาบันไปตอนนี้ แต่ว่าความตกลงก็ยังจะไม่สามารถใช้บังคับได้อย่างสมบูรณ์ ดิฉันจึงมีข้อสงสัยค่ะว่าทำไมรัฐบาลต้องรีบนำเอาความตกลง RCEP ฉบับนี้เข้าสู่การประชุมรัฐสภาเพื่อเร่งรัดการให้สัตยาบัน หรือนี่คือการเร่งสร้างผลงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เพื่อเอาไว้แก้ต่างก่อนที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในอาทิตย์หน้า ดิฉันเรียนค่ะว่าการที่รัฐบาลเร่งรีบนำเสนอให้รัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบเพื่อให้สัตยาบันโดยขาดความรอบคอบจะกลายเป็นผลเสียต่อประเทศไทย เพราะหากสมาชิกอื่นๆรู้ว่าไทยพร้อมให้สัตยาบันความตกลง RCEP แล้วนะคะ ไทยจะหมดอำนาจในการเจรจาในเรื่องที่ค้างอยู่ทันที ท่านอย่าอ้างนะคะว่าเรื่องที่ค้างอยู่เป็นประเด็นเทคนิคไม่มีผลต่อประโยชน์ทางการค้า เพราะถ้ามันง่ายหรือเป็นเรื่องเล็กน้อยขนาดนั้น ทำไมจนมีการลงนามความตกลงแล้วยังมีการเจรจากันไม่จบอีก ดังนั้นค่ะขอให้รัฐบาลอย่าได้พยายามเอาความเอาผลประโยชน์ทางการค้าของชาตินะคะไปสร้างกระแสความนิยม ให้ตัวเองก่อนที่จะมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันเรียนว่าความตกลง RCEP ไม่ใช่ผลงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การเจรจา RCEP เริ่มต้นจากรัฐบาลสมัยท่านนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งและได้รับการยอมรับ จากประชาคมโลก ในขณะนั้นค่ะรัฐบาลท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรร่วมกับผู้นำอาเซียนผลักดันให้มีการตั้งเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ขึ้นกว่าที่อาเซียนมีอยู่โดยเสนอให้คู่เจรจา เอฟ ที เอ ของอาเซียน หก ประเทศซึ่งก็คือจีน อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ รวมทั้งหมด สิบหก ประเทศค่ะเข้าร่วมเจรจาความตกลง RCEP ฉบับนี้และในที่สุดก็สามารถผลักดันให้มีการเจรจาครั้งแรกในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และอย่าลืมนะคะว่าในช่วงนั้นเองค่ะที่รัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ได้ผลักดันจนให้มีการเริ่มเจรจาเพื่อจัดตั้งเขตเสรีทางการค้าหรือ เอฟ ที เอ ไทยสหภาพยุโรป ขณะนั้นการเจรจามีความคืบหน้าไปมากค่ะแต่ก็ถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะทำการรัฐประหารยึดอำนาจ ทำให้สหภาพยุโรประงับการเจรจา เอฟ ที เอ กับไทยและจนทุกวันนี้ค่ะการเจรจาก็ยังไม่มีความคืบหน้า ท่านประธานที่เคารพคะในส่วนของความสำเร็จของการเจรจาจะทำความตกลง RCEP ฉบับนี้ก็เป็นผลงานของข้าราชการคณะผู้แทนไทยค่ะที่ทำงานกันเป็นระยะเวลายาวนานเกือบเก้าปีที่ผ่านมาปัจจุบันก็ยังมีการเจรจากันอยู่ในบางประเด็น และประเด็นสำคัญค่ะความสำเร็จในการเจรจา RCEP ครั้งนี้เกิดจากการผลักดันร่วมกันของ สิบสี่ ประเทศเป็นระยะเวลายาวนาน จึงไม่ควรมาอ้างว่าความสำเร็จจากการเจรจาความตกลง RCEP เป็นผลงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐบาลเดียว ประเด็นที่สองค่ะความตกลง RCEP มี ยี่สิบบทค่ะมีภาคผนวกด้านกฎเกณฑ์และภาคผนวกข้อผูกพันการเปิดตลาดอีกจำนวนมากทั้งหมดรวมกันดิฉันดูคร่าวๆไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น หน้านะคะ ดังนั้นด้วยระยะเวลาในการพิจารณาที่มีค่อนข้างจำกัดการสรุปสาระสำคัญเพื่อให้รัฐสภาพิจารณาจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ท่านประธานที่เคารพคะสาระสำคัญที่ควรปรากฏอย่างละเอียดในเล่มที่สรุปเนื้อหาความตกลงฉบับนี้ คือรายละเอียดเกี่ยวกับประโยชน์ที่ไทยจะได้จากความตกลงฉบับนี้ว่ามีมากหรือน้อยอย่างไร ซึ่งในเล่มสรุปสาระสำคัญของความตกลง RCEP ฉบับนี้ค่ะกลับปรากฏเพียงรายละเอียดคร่าวๆไม่ชัดเจน และเมื่อที่ฉันตรวจสอบในเล่มความตกลงที่แปลอย่างไม่เป็นทางการฉบับเต็มนะคะก็ปรากฏว่าไม่ได้เล่มนี้ค่ะไม่ได้แนบตารางข้อผูกพันต่างๆเช่นข้อข้อ ตารางข้อผูกพันการลดภาษีตารางข้อผูกพันการค้าบริการตารางข้อผูกพันการสงวนการลงทุนแล้วก็ตารางข้อผูกพันเฉพาะในการเคลื่อนย้ายชั่วคราวของบุคคลธรรมดา ของประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบสี่ ประเทศ ซึ่งดิฉันก็เลยต้องไปไล่ดูในเล่มความตกลงฉบับภาษาอังกฤษฉบับเต็มค่ะ ถึงได้เห็นว่าได้มีการแนบตารางข้อผูกพันต่างๆมาในรูปแบบของ คิว อาร์ Code เพื่อให้สมาชิกได้สแกนแล้วก็ดาวน์โหลดไปดูเนื้อหาได้ แต่เนื้อหา Annex หรือภาคผนวกนั้นก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดค่ะ นี่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้เอาใจใส่ในรายละเอียดเนื้อหาที่เป็นหัวใจสำคัญของความตกลงอย่างภาคผนวก ซึ่งจะมีตารางข้อผูกพันต่างๆที่ทำให้สมาชิกรัฐสภาสามารถรับรู้รับทราบได้ว่าไทยจะได้ประโยชน์มากหรือน้อยหรือเสียประโยชน์เพียงใดจากข้อผูกพันการเปิดตลาดของสมาชิก RCEP ทั้ง สิบสี่ ประเทศ ดิฉันจึงมีข้อสังเกตค่ะว่าด้วยระยะเวลาที่จำกัดเช่นนี้และรายละเอียดประโยชน์และผลกระทบความตกลงที่ไม่ชัดเจนเช่นนี้สมาชิกรัฐสภาจะพิจารณาและให้ความเห็นชอบความตกลง RCEP ได้อย่างไร ประเด็นที่สามค่ะ รัฐบาลได้เปิดเผยข้อมูลในความตกลงที่ลงนามแล้ว ย้ำว่าความตกลงที่ลงนามแล้วนะคะ และได้อธิบายให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรับทราบอย่างทั่วถึงเพียงพอหรือไม่ ดิฉันเรียนว่าการดำเนินการของกระทรวงพาณิชย์ในการนำความตกลงเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาแสดงถึงการดำเนินการที่ค่อนข้างเร่งรีบโดยที่ไม่จำเป็น ความตกลง RCEP เพิ่งลงนามไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และนำเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาในวันนี้คือวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นเท่ากับว่าหน่วยงานใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สอง เดือนค่ะในการเผยแพร่ความตกลง RCEP ที่ลงนามแล้ว แล้วก็มีความหนานับหมื่นหน้าให้กับสาธารณชนได้รับทราบ แล้วก็เป็นฉบับภาษาอังกฤษที่แปลได้ไม่ครบด้วยนะคะท่านประธานที่เคารพคะด้วยระยะเวลาที่สั้นเพียงแค่สองเดือนดิฉันเชื่อว่าแม้กระทั่งนักกฎหมายระหว่างประเทศหรือผู้เชี่ยวชาญก็ไม่อาจจะสามารถทำความเข้าใจกับกฎเกณฑ์และพันธกรณีที่มีนับหมื่นหน้านี้ได้ทัน ดังนั้นค่ะการตัดตอนกระบวนการที่มีส่วนร่วมของประชาชนให้มีระยะเวลาที่สั้นขนาดนี้รัฐบาลต้องอธิบายค่ะว่าทำไมต้องเร่งรัดขนาดนี้ดำเนินการไปเพื่อผลประโยชน์อะไร ทั้งทั้งที่สมาชิก RCEP วางเป้าหมายให้ความตกลงมีผลใช้บังคับในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือถ้าอย่างเร็วก็คือภายในปลายปีนี้ นอกจากนี้ค่ะประเทศสมาชิกอื่นๆก็ใช้เวลาในการดำเนินการภายในประเทศไม่ต่ำกว่า สาม เดือนเพื่อให้มีการให้สัตยาบันไม่ไม่ต่ำกว่า หก เดือนค่ะขออภัยค่ะ ดิฉันจึงคิดว่ารัฐบาลสามารถขยายระยะเวลาให้ทุกภาคส่วนได้มีโอกาสในการศึกษาอย่างเพียงพอโดยไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆ แต่กลับจะเป็นผลดีต่อประชาชนทั้งประเทศเสียอีก ประเด็นที่สี่ค่ะ ประเด็นสำคัญค่ะ รัฐบาลได้ตรวจสอบรายละเอียดความตกลง RCEP อย่างรอบคอบถี่ถ้วนก่อนนำเข้าสู่รัฐสภาแล้วหรือยังคะ ท่านประธานที่เคารพค่ะความตกลง RCEP เริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยได้มีการขออนุมัติกรอบเจรจาจากรัฐสภาตามมาตรา เก้าสิบ ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็เป็นการเจรจาต่อเนื่องมาจนกระทั่งไทยมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ประเด็นสำคัญก็คือว่าถึงแม้มาตราที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะไม่ได้กำหนดให้ต้องเสนอกรอบเจรจาเพื่อให้รัฐสภาอนุมัติก่อน แต่ปรากฏว่าภายหลังที่มีการใช้บังคับรัฐธรรมนูญปี หกสิบ แล้วค่ะ กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ ได้เสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อขอความเห็นชอบในประเด็นภายใต้บทว่าด้วยเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา โดยมีเหตุผลว่าบทดังกล่าวมีประเด็นที่เกินกว่ากรอบการเจรจาที่เคยขอไว้ แต่ปรากฏว่าจากการตรวจสอบความตกลงแล้วค่ะ ดิฉันพบบทที่เกินกว่ากรอบเจรจาที่เคยขอไว้ไม่น้อยกว่าสองเรื่องค่ะ แต่ไม่ได้มีการเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบก่อนที่จะไปเจรจาเพิ่มเติม เหมือนที่กระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการ เรื่องที่หนึ่งค่ะ เป็นเรื่องหลักการ tariff differentials ประเทศไทยได้ไปยอมรับหลักการนี้ในบทการค้าสินค้าค่ะ ทั้งๆที่กรอบเจรจาไม่ได้ระบุหลักการนี้ไว้ และไม่เคยมีการนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบ ถ้าเราไปดูในกรอบเจรจาข้อที่หนึ่งนะคะ เรื่องการเข้าสู่ตลาดสินค้าย่อหน้าที่แปดค่ะ มีการระบุชัดเจนค่ะว่าการเรื่องการเข้าสู่ตลาดสินค้าต้องกำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน มีการบังคับใช้อย่างโปร่งใสและเท่าเทียม ขีดเส้นใต้คำว่าเท่าเทียมนะคะ แต่ถ้าเราไปดูในหลักการ tariff differential ค่ะ ซึ่งเป็นหลักการที่อนุญาตให้สมาชิก RCEP ไม่จำเป็นต้องเปิดตลาดให้กับประเทศทุกประเทศประเทศสมาชิกอย่างเท่าเทียมค่ะ แต่สามารถเลือกได้ว่าจะเปิดตลาดให้ใคร หรือจะไม่เปิดให้ประเทศใดก็ได้ ซึ่งหลักการนี้ค่ะ ไทยไม่เคยยอมรับมาก่อนในทุก เอฟ ที เอ ที่ไทยมีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งหลักการนี้ไม่มีในองค์การการค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ ด้วย เช่นนี้ถือว่าเป็นการเจรจาที่เกินกว่ากรอบใช่หรือไม่ เรื่องที่สองค่ะ เป็นเรื่องบทว่าด้วยพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือ e-commerce เนื่องจากในกรอบเจรจาที่เคยขออนุมัติไว้ระบุชัดว่าให้มีความร่วมมือในการส่งเสริมการค้าผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ แต่ในความตกลง RCEP ค่ะ กลับมีกำหนดกลับมีการกำหนดพันธกรณีมากมายที่ไทยต้องปฏิบัติตามในอนาคต อาทิเช่น Custom Duty Location of Computing Facilities Cross Border Transfer of Information by Electronic Means ขออนุญาตท่านประธานใช้ภาษาต่างประเทศนะคะ และยังมีอีกหลายประเด็นค่ะที่ประเทศสมาชิก RCEP รวมถึงไทย มีพันธกรณีที่ต้องผูกพันและดำเนินการตามนั้น นอกจากนี้ค่ะ แม้ว่าบทนี้ยังไม่ถูกนำมาใช้ร่วมกับบทว่าด้วยการระงับข้อพิพาททางการค้าแต่สมาชิกและไทยได้ไปตกลงยอมรับให้มีการทบทวนเพื่อให้บทพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์สามารถนำไปดำเนินการเพื่อนำมาใช้ร่วมกับบทว่าด้วยการระงับข้อพิพาททางการค้าค่ะ ซึ่งนี่คือการดำเนินการที่เกินกว่ากรอบเพราะการที่สมาชิก RCEP และไทยไปผูกพันว่าจะยินยอมใดๆก็ตามในอนาคตถือเป็นการดำเนินการที่เกินกว่ากรอบที่เคยขอไว้ซึ่งมีเฉพาะประเด็นความร่วมมือเท่านั้นค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ ทั้งสองบทนี้ค่ะคือตัวอย่างที่เป็นการเจรจาเกินกว่ากรอบที่เคยขออนุมัติไว้แต่ไม่ได้มีการนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีก่อนที่จะไปเจรจาคำถามคือแล้วทำไมหน่วยงานที่รับผิดชอบถึงไม่ได้ดำเนินการนำทั้งสองเรื่องดังกล่าวขออนุมัติกรอบเจรจาเพิ่มเติมจากคณะรัฐมนตรีเหมือนที่กระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการไว้ ที่สำคัญค่ะก่อนที่จะนำความตกลงเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาให้รับรู้รับทราบ รัฐบาลได้เคยตรวจสอบหรือไม่ว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในความตกลง RCEP ฉบับนี้เป็นสิ่งที่เกินกว่ากรอบเจรจาที่เคยขอไว้หรือไม่ ถ้าท่านได้ตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนแล้วดิฉันขอให้ท่านยืนยันกับสมาชิกรัฐสภาว่าคณะรัฐมนตรีได้ตรวจสอบอย่างรอบคอบ แล้วว่ามีประเด็นใดบ้างที่เป็นไปตามกรอบเจรจาและมีประเด็นใดบ้างที่เจรจาเพิ่มเติมเกินกว่ากรอบที่เคยขอไว้ รวมทั้งขอให้แจ้งต่อสมาชิกรัฐสภาว่าใคร หรือหน่วยงานใดเป็นผู้ตรวจสอบเทียบเคียงกรอบเจรจาความตกลง RCEP ทั้งหมด ประเด็นของดิฉันก็คือว่า นี่คือความบกพร่องของรัฐบาลที่ไม่มีความตรวจสอบไม่มีการตรวจสอบผลการเจรจาอย่างรอบคอบ และไม่ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเป็นขั้นตอนด้วยความโปร่งใส สุดท้ายค่ะดิฉันขอเน้นย้ำนะคะว่าทั้งสี่ประเด็นข้างต้นที่ดิฉันได้อภิปรายไปเป็นประเด็นที่สำคัญที่ต้องการคำตอบและคำชี้แจงชัดเจนจากรัฐบาลถ้าไม่สามารถให้คำตอบหรืออธิบายต่อรัฐสภาได้อย่างชัดเจนดิฉันอาจต้องขอหารือท่านประธานผ่านไปยังท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้พิจารณานำความตกลง RCEP ฉบับนี้กลับไปตรวจสอบให้รอบคอบถี่ถ้วน และขยายระยะเวลาเพื่อให้มีการเปิดเผยความตกลงต่อสาธารณชนอย่างเหมาะสมทั่วถึงก่อนที่จะนำมาให้รัฐสภาพิจารณาใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ต่อไป